ผู้อำนวยการส่วนเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่สำนักพัฒนาผู้ประกอบการกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมคุณวิริศวิเศษศิลป์บอกว่าเทศกาลสงกรานต์ช่วยให้บรรยากาศการซื้อขายสินค้าเสื้อผ้าและสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับสงกรานต์คึกคักยิ่งขึ้นครับและก็คาดว่าจะทำให้ยอดขายโตกว่าช่วงปกติร้อยละห้าสิบโดยไตรมาสแรกปีนี้ก็มียอดขายประมาณ แปดพัน ล้านบาทตลอดปีนี้ยอดขายรวมกว่า สามหมื่น ล้านบาทโดยมีเป้าหมายที่จะผลักดันให้โบเบ้ขยายการทำธุรกิจแฟชั่นไปสู่แถบอาเซียนและกลายเป็นศูนย์กลางการค้าส่งในอาเซียนเมื่อเข้าสู่ AEC โดยโบเบ้นั้นเป็นย่านผลิตสินค้าแฟชั่นที่เรียกว่า Fast Fashion ซึ่งมีการออกแบบตอบสนองความต้องการของตลาดได้อย่างรวดเร็ว ด้านประธานศูนย์บริการส่งออกโบเบ้พรขันชัยศรีภวาธิกุลบอกว่าสินค้าขายดี สิบ อันดับแรกครับในช่วงสงกรานต์ก็คือเกี่ยวกับปืนฉีดน้ำ น้ำอบดินสอพองเสื้อลายดอกสีสดโดยปีนี้ก็ยังคงขายในราคาเดียวหรือว่าใกล้เคียงกับปีที่แล้วนอกจากนี้ยังมีการออกแบบตอบสนองตลาดได้อย่างรวดเร็วส่วนการเข้าสู่ AEC ของไทยโชคดีที่ศูนย์กลางของการขายสินค้าประเภทแฟชั่นสตรีทซึ่งรวมถึงตลาดประตูน้ำจตุจักรและสำเพ็งทำให้ไทยมียอดส่งออกในภาพรวมสูงถึงปีละ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทครับโดยตลาดส่งออกอันดับหนึ่งก็คือฟิลิปปินส์รองลงมาก็คือมาเลเซียที่เหลือก็กระจายออกไปครับจึงอยากให้รัฐบาลเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับประเทศเพื่อนบ้านว่าตลาดโบเบ้เป็นศูนย์กลางที่มาหาสินค้าได้ตลอดครับ